สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู ทำไมดาบิดเดเคอาจึงเหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์พอล ปาร์เกอร์อดีตปราการหลังของแมนยูได้ออกมากล่าวว่าโดยส่วนตัวแล้วเขานั้นเชื่อว่าสโมสรควรปลดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากตำแหน่งกัปตันทีมและมอบให้กับดาบิดเดเคอาแทนแม็กไกวร์ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับแมนยูเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า แต่ฤดูกาลนี้เขากำลังเจอกับความกดดันอย่างหนักจากหลายฝ่ายรวมถึงแฟนบอลด้วยเพราะทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างน่าเกลียดในหลายๆเกมหลังจากที่เขาสามารถเป็นกำลังหลักของทีมชาติอังกฤษชุดเข้าชิงยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว แม็กไกวร์ก็ยังไม่สามารถหาฟอร์มเก่งของตัวเองได้อีกเลยทำให้สถานะทั้งในฐานะกัปตันของทีมและในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นเครื่องหมายคำถาม ฟอร์มที่ย่ำแย่ของเขาตลอดช่วงที่ผ่านมาทำให้มีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายรวมถึงแฟนบอลด้วยว่าสโมสรควรปลดเขาออกจากตำแหน่งกัปตันทีมแม้ว่ารานิกได้ยืนยันแล้วหลายครั้งว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นก็ตามแต่เสียงเรียกร้องดังกล่าวก็ยังคงไม่หมดไปเพราะล่าสุดก็เป็นพอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังแมนยูที่ออกมาบอกว่า เขาเชื่อว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีมแมนยู แต่เป็นดาบิดเดเคอามากกว่าที่ควรจะได้รับบทบาทดังกล่าวโดยปาร์เกอร์ได้กล่าวไว้แบบนี้ครับผมไม่คิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์มีคุณสมบัติมากพอที่จะได้เป็นและเหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ผมคิดว่าเขามีเรื่องส่วนตัวในสนามของตัวเองให้ต้องกังวลมากพออยู่แล้ว แล้วแบบนี้เขาจะสามารถนำพาทีมในสนามได้อย่างไรล่ะ ความจริงแล้วเขาไม่คู่ควรกับตำแหน่งกัปตันทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะเขาได้รับการแต่งตั้งให้อยู่ในบทบาทดังกล่าวหลังย้ายจากเลสเตอร์มาอยู่กับแมนยูได้ไม่นานทั้งๆที่เขายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยด้วยซ้ำไป จริงอยู่ว่ามันไม่ใช่ความผิดส่วนตัวของเขาทั้งหมดหรอกนะเพราะส่วนหนึ่งก็ต้องโทษสโมสรด้วยที่ตัดสินใจแบบนั้น ด้วยความสัตย์จริงเลยนะนะตอนนี้คนที่ควรได้เป็นกัปตันทีมมากที่สุดนั่นคือดาบิดเดเคอาเพราะการเป็นกัปตันทีมคุณจะต้องสามารถทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมยอมรับและเคารพในตัวคุณให้ได้ด้วยและคนที่สามารถทำแบบนั้นได้ในตอนนี้สำหรับผมมีอยู่คนเดียวนั่นคือดาบิดเดเคอา เพราะเขาเป็นนักเตะที่น่านับถือมากที่สุดในทัพปีศาจแดง เพราะเขาคือคนเดียวที่ยังสามารถทำให้ทีมยังพอมีโอกาสจบท็อปโฟร์ได้ในซีซั่นนี้ นอกจากเรียกร้องให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ถูกปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมแล้วพอล ปาร์เกอร์ยังเชื่อด้วยว่า ถึงเวลาแล้วที่ผู้จัดการทีมอย่างราฟ รานิกต้องไม่ส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามในฐานะตัวเลือกแรกของแผงแบ็กโฟร์โดยเฉพาะถ้าหากว่าทีมต้องการจบในสี่อันดับแรกปาร์เกอร์กล่าวว่าเมื่อมองดูฟอร์มของแม็กไกวร์ในช่วงที่ผ่านมาผมมองไม่เห็นเหตุผลใดๆได้เลยว่าทำไมเขายังจะได้อยู่ในชุดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของแมนยูถ้าผมเป็นกุนซือและมีสิทธิ์ในการเลือกทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์จะไม่อยู่ในตัวเลือกแรกสำหรับแผงแบ็กโฟร์ของทีมอย่างแน่นอนเหตุผลง่ายๆก็เพราะเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเขาก่อความผิดพลาดมากจนเกินไปในแต่ละเกม จนทำให้ทีมเสียหายทำแต้มหลุดมือครั้งแล้วครั้งเล่าผมรู้สึกว่าผู้เล่นบางคนในทีมแมนยูได้สิทธิ์ลงสนามในทุกๆเกมเพราะสิ่งที่พวกเขาทำในอดีตแต่ผมแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทีมมีความสดและที่สำคัญเพื่อให้พวกเขารู้ซะบ้างว่า หากหวังจะได้ลงสนามพวกเขาจะต้องมีฟอร์มที่ดีที่สุดเท่านั้นสิ่งที่พวกเขาทำได้ในอดีตจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจและเลือกทีมในปัจจุบันอีกต่อไปก็อยู่ที่ผู้จัดการทีมแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะจัดการอย่างไรพอปาร์เกอร์กล่าวทิ้งท้ายส่วนข่าวผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่สำหรับซีซั่นหน้าก็มีมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านจูเลียนไลสคอตล่าสุดก็เป็นทางด้านจูเลียนไลสคอตอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันผันตัวไปเป็นกูรูวิเคราะห์ตามสถานีโทรทัศน์ ออกมาฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริของต้นสังกัดเก่าจะไม่เลือกมาริซิโอ โปเชตติโน่นั่งในตำแหน่งกุนซือของสโมสรอย่างแน่นอนในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยไลสคอตมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรที่จะเลือกลุยส์เอนริเก้กุนซือของทีมชาติสเปนและอดีตกุนซือของบาร์เซโลนามานั่งในตำแหน่งนี้แทนราฟรานิกกุนซือรักษาการคนปัจจุบัน โดยเจ้าตัวให้เหตุผลว่าเอนริเก้ถือเป็นกุนซือที่มีวิสัยทัศน์และมีความเชื่อมั่นรวมไปถึงความน่าเชื่อถือที่เต็มเปี่ยมและเหมาะจะนั่งในตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามไลสคอตมองว่าการเข้ามาของใครก็ตามในตำแหน่งกุนซือของทัพปีศาจแดงในปีหน้าไม่ได้ส่งผลให้ทีมของพวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาท้าทายตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนและคาดว่าในอีกหลายปีข้างหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ กระแสข่าวปัจจุบันปีศาจแดงมีข่าวกับหลายกุนซือทั้งมาริซิโอ โปเชตติโน ลุยส์ เอนริเก้ เอริก เทนฮาก เบรนแดน โรเจอร์ เป็นต้น และคาดว่าหลังจบฤดูกาลนี้ จะมีการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่อย่างแน่นอนครับต่อมาครับเป็นข่าวของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกมิดฟิลด์ชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่กำลังคาแข้งด้วยสัญญายืมตัวอยู่กับเอเวอร์ตันทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้ กำลังจะตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรหลักในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยสาเหตุที่ทำให้ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก ตัดสินใจที่จะไม่ขออยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าส่วนหนึ่งเป็นเหตุมาจากคำสัมภาษณ์ของราฟรานิกกุนซือของทีมที่เอ่ยถึงสภาพทีมในเวลานี้ ที่บอกว่าทำให้เขาต้องจำใจต้องปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกและอองโตนี่มาร์เซียลออกไปจากทีมในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา คำสัมภาษณ์ของรานิกเปิดเผยว่าผมมีผู้เล่นที่ไม่มีความสุขอยู่มากจนเกินไปหลายคนคิดว่าการย้ายทีมอาจจะมีโอกาสลงสนามมากขึ้น จึงทำให้บรรยากาศในทีมไม่ดีมาหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ แต่ในเวลานี้ทีมของเราได้กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นและแสดงความสามัคคีให้กับผู้คนได้เห็น ทำให้มีรายงานออกมาทันทีจากฝั่งของดอนนี่ฟันเดอร์เบกว่าเอเวอร์ตันต้นสังกัดปัจจุบันของเขาในตอนนี้ คือสโมสรที่นักเตะอยากจะย้ายมาค้าแข้งด้วยเป็นสโมสรต่อไป หากว่าเขาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ